Ballerina Ballerina Espresso นะสุดยอด Baby I'm ตึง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  ไอ้หนึ่งดาวนี่ทำอะไรได้วะ อยากรู้ อยากรู้จัง โอเค ประตูที่หนึ่ง นี่คือการเล่นโดครั้งแรกในช่องใหม่ โอเค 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 แล้วก็ไม่เจออะไร ว้าว ประตูใหม่ เฮ้ย ไปเจอประตูนี้มาก่อน โอเค โอ้โห ห้องโคตรเยอะเลยจาน ตู้ ตู้เหรอ โอ้โห โอ้โห เสียงเปิดประตูโคตรดัง โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ไป ประตูที่สาม ประตูที่สี่ โอ้โห มันจะร้อนอะไรขนาดนั้น แม่งเปิดเข้าตู้ให้กูเอง ประตูที่ห้า มาไหม โอเค น่าจะไฟกระพริบเปิดห้องเฉย เพราะห้องนี้แม่งไม่มีตู้สักอัน ประตูที่หก อู้ เสียงผีโคตรดัง ประตูที่เจ็ด โอเคไม่มีอะไรโอ้ ผีหาย โอเค บายบายเด้อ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  เราต้องเก็บตังค์ให้ครบ 1,000 บาทถึงจะซื้อของทั้งหมด 1,000 กว่าบาทเลยอะ ซึ่งมันหาไม่ได้เพราะว่าทำแบบนี้ก็มี เหรียญ ใช่ จะหาเกะก็ไม่มีเหรียญ โอเค คราวนี้คงใช้เวลาเป็นชาติอะ ไม่เจอ แต่สันนิษฐานว่ามันเฉลยดีไหมวะ ไม่ดี เรื่อยๆโอเค ครบ200ละ ผมเล่นมา2 นาทีแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลย โอเค ขึ้นมาบวกมาตั้ง100ใครจะไม่เอา 110ละ โอเค มันตั้งอยู่ในห้องนี้โอเคได้มาแล้ว โอเค บู แปดก็ยังไม่เจอเลย เก้า เก้าก็ไม่มี เล่นมาได้ทีของไม่เจอทีที่เจอเลย เฮ้ยประตูเดียว ประตูที่10ไม่มีเหมือนเดิม ประตู11ไม่เหมือนเดิมแถมเจอกองทองด้วย ปัด อุ้ย ได้มาแล้ว โอ้ไม่ โอ้เกือบไปเลยดีนะหันมามองข้างหลัง โอ้โห คิดว่าจะเจอไอเทมจริงๆ แต่เจอเพียงแค่เดียวมันก็ เกือบ โอ้ ทำทีทำไม ตัวที่2 ตัว14โชคดีอะไม่เจอผีเลย15ไม่มา16โอ้โห16มา ที่เข้าตู้ช้าไม่ใช่อะไรนะ มันมีผีหายแม่งอยู่ โอ้ มันมีผีหายอยู่ในตู้ ก็เลย มันก็เลยเข้าไม่ได้ทันที ไฟฉาย เยี่ยมเลย ถ้าเราเจอแอมบูชในประตู แรกๆนี่บอกเลย ไม่มีอะไรเหมือนเดิม19แล้ว โอเค19ไฟกระพริบ รีบๆมาเถอะ มันมาไหม ไม่มาใช่ไหม20ห้องมืด21ห้องมืดอีกแล้ว ห้องโคตรน่ากลัว เรา วะ ไม่มี นี่คือ ที่22แล้วนะครับเรายังน่าจะยังไม่เจอคุกแต่ใช่ไม่เจอ เดินมาแค่ตรงลิ้นชักก็คือเจอคุกเลย รัดมาเถอะเพื่อน มาเลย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  ตกลงไปยังไม่สุดกูออกมาแล้ว อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นห้องหมอ โอ้เหมือนจะมีประตูแบบ โอ้ย ก็ พออัปเดตมาใหม่ไม่ค่อยชอบเลย ตัวละครไม่ขยับมากจนแบบ ไปแบบที่จะเอาของพวกอะไรแบบนี้โอ้เนี่ยแล้วก็ไม่ชอบอย่างหนึ่งมันของตกง่ายเกิน26 รวยเดี๋ยวครับรวยเลย27โอ้ ตัดไปตอน30เลยแล้วกัน โอเคตอนนี้ก็ประตูที่30แล้วแล้วก็ไอ้แลนเทิร์นไฟไอ้หลังมือ ตามมาได้ โอเคค่ะ เขียนให้หมดเลย เออ ไป บอกเลยกุญแจน่าจะ เอาน่าจะหายากอยู่ ถ้าแบบนี้ ไม่อยากเชื่อว่าเอาน่าจะหา เจอล็อก โอเค ได้แล้ว 32 ไม่นะ โอ้ ไม่นะ โอเค ยัง โอเค เตรียมความพร้อมเลย โอเค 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 โอ้ โง่เอ้ย เป็นทั้ง แต่ดันแพ้ประตูโคตรโง่เลย เป็นทั้ง เป็นตั้งบอส แพ้ประตูโคตรโง่เลย ไป โอเค เออ มันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห โอเค ตู้อยู่นี่ โอ้ มองไม่เห็น โอเค ปาละคร โอ้แหลก โอเคแล้วนะ มาได้ตอนนี้สิ ตอนนี้สิ โคตรแย่ แต่ก่อนนี่ผมจำได้ มันจะมีดวงตาสูงขึ้นด้วย ตอนไฟกระพริบ ดวงตา ตอนนี้มันไม่มีแล้ว แต่ ทำไมไม่รู้ เล่นเพื่อได้ไม่นาน แล้วไอ้สีแดงแดงมันมาจากไหน เออ มันมาจากไหนเนี่ย เอ้ย มาจากไหน แล้วมันเข้ามาได้ยังไง โอเค ไม่เคยชมแต่มันด้วย เออผมเห็นอะไร ผี แต่ผีนี่ผมก็เยอะ ที่มีอยู่ รู้สึก 92%เหรอ แต่น้อยก็รู้ว่าอยู่ได้ แต่ว่า ห้าขีด เอ๊ะอันนี้แค่49เลยเหรอ ตอนนี้ผมได้ใช้ โอเคเพิ่มแสง โอ้เกือบ ไอ้ชั่วฆ่าผู้สื่อวิญญาณเหรอ มันเหมือนได้ยิน ก็ต้องจะไปนั่งอยู่กับเรา ขึ้นด้านบน GM มันตั้งกี่ คนสองก็ ยัง เยอะ จบเลย โอ้โห